ประชาสัมพันธ์วางแผนการเดินทาง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ มีการจัดสอบบรรจุข้าราชการ แปด สนามทั่วเชียงใหม่ประชาสัมพันธ์จากจราจร สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงเวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา จะมีการจัดสอบการแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการ หรือพนักงานราชการส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในส่วนของภาคเหนือเขตหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ มีศูนย์สอบทั้งหมด แปด สนาม จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง ประกอบด้วย หนึ่ง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ สาม วิทยาลัยพาณิชยการเชียงใหม่ สี่ โรงเรียนพาณิชยการล้านนาเชียงใหม่ ห้า โรงเรียนวชิรวิทย์ หก มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เจ็ด โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ แปด มหาวิทยาลัยพายัพ โดยมีผู้เข้าสอบจากทั้งในจังหวัดและนอกพื้นที่เป็นจำนวนมาก จึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ วางแผนการเดินทางในวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วย และที่สนามสอบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ถนนสายเชียงใหม่พร้าว สายใหม่ ด้านหน้ามหาวิทยาลัย มีการก่อสร้างเทถนนคอนกรีต คาดว่าจะมีปริมาณรถเป็นจำนวนมาก โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางในวันเวลาดังกล่าว ธนรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmai News รายงาน